สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ ในหลาย ๆ EP ที่ผ่านมานะครับ ผมได้แนะนำการใช้ Google Gemini ในลักษณะของการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นการ generate รูปภาพ หรือแม้กระทั่งการแปลภาษา ซึ่งวิดีโอทั้ง 3 EP นั้นนะครับ ต้องบอกว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็เลยต่อยอดนะครับทำคลิปวิดีโอเพิ่มเติมให้จะเป็นเรื่องของการใช้ Google Gemini บนสมาร์ทโฟน Android กัน จะมีเรื่องราวแล้วก็มีขั้นตอนในการใช้งานยังไงครับ ไปติดตามกันได้เลย ในเบื้องต้นเนี่ยผมแนะนำคุณแบบนี้ก่อนนะครับ สิ่งที่คุณต้องรู้ก่อนที่จะติดตั้ง Google Gemini บนสมาร์ทโฟน Android นะครับ เวลาที่เราติดตั้ง Google Gemini บนสมาร์ทโฟน Android เนี่ยเขาจะไปทำงานแทน Google Assistant นะครับ หากคุณใช้ Google Assistant ในรูปแบบ Serious นั่นหมายความว่าคุณตั้งค่านู่นนี่นั่นมากมายเลยนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ใช้ Google Gemini ผ่านทางเบราว์เซอร์ไปก่อน โดยการเข้าไปที่ Google ในสมาร์ทโฟน Android นะครับ แล้วคุณก็พิมพ์ URL ของ Gemini เข้าไป เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ แต่รายละเอียดคร่าวๆก็ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าหากคุณใช้ระบบปฏิบัติการ iOS iPhone iPad อะไรเหล่านี้นะครับ คุณยังไม่สามารถใช้ตัวของแอป Google Gemini ได้ เนื่องจากว่าใน App Store เนี่ยยังไม่มีให้ดาวน์โหลด เพราะฉะนั้นคุณก็ใช้งานง่ายๆนะครับ คุณอาจจะใช้ผ่านแอป Google นะครับ แล้วลองไปดูที่แท็บ Google Gemini คุณก็ใช้ได้เลย หรือง่ายกว่านั้น คุณก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วคุณก็ใช้งานผ่านเบราว์เซอร์ได้เลย วิธีการเหล่านี้เป็นวิธีการที่สะดวกมากๆเลยสำหรับการใช้ Google Gemini อย่าลืมนะครับ ผมแนะนำนะ ถ้าหากว่าคุณซีเรียสกับการใช้ Google Assistant นะครับ คุณใช้ผ่านเบราว์เซอร์นะสำหรับ Android เนาะอ่ะไปดูกันต่อครับ ทีนี้วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้ง Google Gemini บน Android และเดี๋ยวเราจะใช้เรื่องราวทั้งหมด 4 หัวข้อนะครับ ก็จะมีให้เขาค้นหาข้อมูลวิธีการปลูกผักไฮโดรโปนิก แล้วก็คำนวณค่าไฟฟ้ากับการใช้แอร์นะครับ นอกจากนี้ก็จะให้เขา generate รูปภาพบน Gemini บน Android ให้ด้วย แล้วก็สั่งเปิดแอปพลิเคชันบน Android นะครับ เรื่องราวทั้ง 4 หัวข้อ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช้งานยังไง แต่ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งแอปพลิเคชัน Google Gemini บน Android กันก่อน มาดูขั้นตอนการติดตั้ง Google Gemini กันครับ เริ่มจากเปิดสมาร์ทโฟนของคุณขึ้นมานะครับ แล้วเอานิ้วแตะไปที่ Google Play แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับคุณจะเห็นได้ว่าด้วยความที่ Google Gemini เป็นแอปพลิเคชันใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นทาง Google เขาจึงมี แอปพลิเคชันมาแนะนำให้เราแต่ถ้าหากว่าเราไม่เจอนะครับ เราสามารถหาได้ด้วยตัวเองพิมพ์คำว่า Gemini เข้าไปในช่องค้นหาใน Google Play นะครับ จากนั้นคุณก็เอานิ้วแตะไปที่ติดตั้งที่ Google Gemini จุดสังเกตนะครับ Google Gemini จะต้องพัฒนาโดย Google LLC ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆ มิฉะนั้นแล้ว คุณจะไปติดตั้งแอปพลิเคชันที่ไม่ถูกต้องนะอ่ะโอเค ตอนนี้เอานิ้วแตะไปที่ติดตั้งได้เลย แล้วก็รอเขาติดตั้งสักครู่เดียว ตัว Gemini เองมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่ เพราะฉะนั้นการติดตั้งก็จะใช้ระยะเวลาไม่นาน แล้วก็หน้าจอตรงนี้นะครับ ผมต้องบอกคุณว่าสมาร์ทโฟนแต่ละรุ่นเนี่ย มันจะมีหน้าจอแสดงผลแบบนี้ไม่เหมือนกัน เนื่องจากว่าของผมติดตั้ง ตัวตรวจสอบความปลอดภัยครับ ก็จะมีหน้าจอนี้คุณอาจจะไม่มีก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็เปิดแอป Gemini ขึ้นมาได้เลยนะครับ เวลาที่เราติดตั้งครั้งแรกนะครับ อันนี้คือผมติดตั้งไปแล้ว จะไม่มีหน้าจอ 2 หน้าจอมาต้อนรับเรา หน้าจอแรกจะ บอกว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนจาก Google Assistant เป็น Google Gemini หรือเปล่า ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะเปลี่ยน คุณก็ต้องเอานิ้วแตะที่คำว่าเปลี่ยนในหน้าจอนั้นนะครับ อันนี้ผมไม่ได้มีหน้าจอแสดงให้ดู จากนั้นนะครับก็อ่านข้อกำหนดต่างๆนะครับ แล้วก็กดยอมรับเพื่อเข้ามายังหน้านี้นะครับ และเราก็พร้อมที่จะใช้งาน Google Gemini บนสมาร์ทโฟน Android ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะทำอะไรบน Google Gemini บนสมาร์ทโฟน Android ได้บ้าง กลับเข้ามาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราสามารถใช้งาน Google Gemini บนสมาร์ทโฟน Android ในลักษณะไหนได้บ้าง ในลักษณะแรกนะครับ ในกรณีที่ เราต้องการที่จะค้นหาข้อมูลนะครับทำได้ไม่ยากเลย ผมแนะนำนะครับ คุณจะพิมพ์ก็ได้ คุณจะพิมพ์คุณก็เอานิ้วแตะไปบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความได้เลย แต่ถ้าหากว่าคุณจะพูดนะครับ คุณกดไมค์ตรงนี้นะครับ แต่ไมค์ตรงนี้ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ แนะนำให้ใช้ไมค์ตรงนี้นะครับ คุณก็กดไปที่ ไมโครโฟนตรงนี้ แล้วก็พูดได้เลยว่าคุณต้องการอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับว่าพูดแล้วเป็นยังไง หาข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกผักไฮโดรโปนิก ก็จะใช้เวลาในการประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ เขาก็จะทำการค้นหาข้อมูลมาให้กับเรา จากการที่เขาค้นหาข้อมูลนะครับ บางครั้งก็ใช้ระยะเวลาสั้นๆ บางครั้งก็ใช้ระยะเวลายาว
ข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกผักไฮโดรโปนิก
และก็จะมีการอ่านให้เราฟังด้วย
ไฮโดรโปนิกหรือการปลูกผักไร้ดินเป็นวิธีการปลูกพืชในน้ำผสมสารละลายธาตุอาหาร
นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
โดยไม่ต้องใช้ดินผักที่ปลูกแบบนี้
ผมกด stop ไป อันนี้ก็คือวิธีการในการค้นหาข้อมูลด้วย Google Gemini ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างการค้นหาข้อมูลด้วย Google Gemini คุณจะเห็นว่า คุณค้นหาได้ง่ายเลยยิ่งคุณใช้บนสมาร์ทโฟน เพราะว่าคุณสามารถพูดผ่านทางไมโครโฟนได้เลย มาดูอีกหนึ่งลักษณะนะครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะหาข้อมูลโดยการพิมพ์ ผมพิมพ์เตรียมเอาไว้แบบนี้แล้วนะครับคำนวณค่าไฟฟ้าของแอร์ 12,000 BTU นะครับ เปิดเป็นเวลา 10 ชั่วโมง พิมพ์เสร็จก็กดปุ่ม Enter ไปนะครับ จากนั้นโทษทีพอกดปุ่ม Enter เนี่ยเขาขึ้นบรรทัดใหม่สำหรับบนสมาร์ทโฟนนะ อันนี้ผมเคยชินกับบนเครื่องคอมพิวเตอร์ไปนิดนึง คุณเอานิ้วแตะไปที่เครื่องหมายจรวดตรงนี้ครับ เดี๋ยวเขาก็จะทำการคำนวณค่าไฟฟ้าให้กับคุณนะครับ ประโยชน์ของ Google Gemini เขาไม่ได้ใช้แค่ในการค้นหาข้อมูลเพียงอย่างเดียว ในเรื่องของการคำนวณเขาก็ค่อนข้างจะชำนิชำนาญแล้วก็มีความเก่งกาจนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้ให้มากที่สุดก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเวลาเราติดตั้งใช้งานแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดนะครับอ่ะมาดูตัวอย่างต่อมาครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะ generate รูปภาพบน Google Gemini บน Android เนี่ยนะครับ ปัจจุบันยังไม่สามารถใช้ prompt ที่เป็นภาษาไทยได้ คุณจำเป็นต้องเขียน prompt ที่เป็นภาษาอังกฤษ ตรงนี้ผมแนะนำให้คุณดูวิดีโอแนะนำตลอดคลิปนะครับ ผมมีตัวอย่างต่างๆ การใช้งานต่างๆ บนเครื่องคอมพิวเตอร์ คือเราใช้งานในลักษณะเดียวกันเพียงแต่ว่าอันนี้เรามาใช้บนสมาร์ทโฟนแทนบนเครื่องคอมพิวเตอร์เท่านั้นเอง แต่ว่าวิธีการในการใช้งานเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยครับ คุณไปดูย้อนทั้ง 3 EP ที่ผมมีไว้ให้ในวิดีโอแนะนำนะครับ รับประกันว่าคุณใช้ Google Gemini เก่งอย่างแน่นอนอ่ะผมเอา prompt ตรงนี้นะครับไปใส่ในช่องค้นหาในช่องป้อน prompt ครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้แตะที่รูปจรวดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Google Gemini เขาจะ generate รูปภาพตามที่เราเขียนได้หรือเปล่า create an image cat run on the sky นะครับ ก็ผมต้องการให้เขาสร้างรูปภาพแมวนะครับกำลังวิ่งอยู่บนท้องฟ้าอะไรทำนองเนี้ย เราก็จะเห็นว่าเขาก็จะสร้างมาให้ อาจจะมีแมวที่เป็นแมวอยู่บ้าง อาจจะมีแมวที่เป็นเสืออยู่บ้างนะครับ ก็ลองดู นอกจากที่เขาจะ generate ภาพออกมาให้เราจำนวนหนึ่งแล้ว ถ้าหากว่าเราต้องการสร้างเพิ่ม ไม่ต้องพิมพ์ prompt ใด ๆ เพิ่มครับ คุณเอานิ้วแตะที่คำว่าสร้างเพิ่มได้เลย เดี๋ยวเขาก็จะ generate หรือว่าสร้างรูปภาพเพิ่มเติมให้กับเราได้ ตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาคุณก็สามารถที่จะนำภาพเหล่านี้ไปใช้ประกอบการทำรายงาน ไปใช้ประกอบการทำการบ้านได้เลยครับ คุณครูก็สามารถที่จะเอาไปทำสื่อการสอนได้นะ ถือว่ามีประโยชน์อย่างมาก คือเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาในการที่จะต้องไปนั่งหารูปภาพเหมือนในอดีต ตอนนี้เราอยากได้รูปภาพอะไรเราก็แค่บอก Google Gemini ให้เขาสร้างให้หน่อยก็เท่านั้นเองนะ อันนี้ก็คือในลักษณะของการสร้างรูปภาพด้วย Google Gemini คำสั่งสุดท้ายเป็นตัวอย่างในวันนี้นะครับ ผมจะอยากให้เห็นคุณประโยชน์ของ Google Gemini อย่างมาก ๆ เลย ก็คือการทำงานในลักษณะเดียวกับ Google Assistant นั่นเอง คือเราอยากจะให้เขาเปิดแอปพลิเคชันให้หน่อยนะครับ เราสั่งเปิดแอปพลิเคชันอะไรดี เป็น Google Map ก็แล้วกันนะ คุณก็พิมพ์ลงไป หรือคุณจะสั่งโดยการพูดก็ได้นะ บอกว่าเปิดแอปพลิเคชัน Google Map ให้หน่อยอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็สั่งให้เขาทำงาน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขาจะเปิดแอปพลิเคชัน Google Map ให้กับเราหรือเปล่านะอ่ะตอนเนี้ยเขาบอกเขาทำไม่ได้ แต่วันนี้ผมได้ทำการทดลองแล้ว เขาสามารถทำได้เพียงแต่ว่าอาจจะต้องพูด เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าถ้าหากว่าเราสั่งโดยการพูด เขาจะเปิดแอปพลิเคชันให้เราหรือเปล่า เราจะมาลองสั่งให้ Google Gemini นะครับ เปิดแอปพลิเคชันให้เรา วิธีการคือเอานิ้วแตะไปที่ไมโครโฟนครับ เปิด Google Map ให้หน่อย
กำลังเปิด Google Map
ตอนนี้เขาก็กำลังเปิด Google Map ก็จะเห็นว่าตัว Google Gemini เนี่ยเขาทำงานในลักษณะของ Google Assistant ได้ด้วยเพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องยอมรับกันก็คือว่าเขากำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนาให้มันดีขึ้นในทุกๆวันนะครับ Google Gemini ไม่ได้มีแค่เวอร์ชันฟรี Google Gemini มีเวอร์ชันที่ต้องชำระเงิน แล้วก็เวอร์ชันที่ชำระเงินแน่นอนครับ เก่งกว่าเวอร์ชันฟรีอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากว่าเราใช้งานกันแบบทั่วไปนะครับ ใช้งานค้นหาข้อมูล ใช้งานในการสั่งเปิดแอปอะไรแบบนี้ แค่เพียงเวอร์ชันฟรีเนี่ย ผมว่าเขามีความสามารถเพียงพอที่จะตอบโจทย์ในแต่ละวันของเรา ในการทำงานในแต่ละวันของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็พิจารณาดูว่าคุณต้องการใช้ข้อมูลต่างๆ วิธีการใช้งานแบบเข้มข้นมากน้อยแค่ไหน ถ้าเข้มข้นก็จ่ายตังค์นะครับ แต่ว่าใช้งานทั่วๆไปก็ใช้แบบฟรีก็เพียงพอแล้ว หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย และถ้ามีคำถามใดๆอย่าลืมนะครับ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ